พบกันเช่นเคยค่ะ กับเมนูกุยช่ายแป้งเปลือยนะคะ กุยช่ายนึ่งนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ เดี๋ยวตามไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เป็นกุยช่ายนะคะ ตัวนี้แม่อ้อยปลูกเองนะคะ วันนี้ทำเยอะนิดนึงค่ะ เป็นเมนูทำบุญนะคะ 2 กิโลค่ะ กุยช่ายนะคะ เราหั่นความยาวประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นำไปล้างให้สะอาดนะคะ พักให้สะเด็ดน้ำ ใส่ส่วนผสมลงไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบกกิ้งโซดานะคะ แบกกิ้งโซดานี่จะช่วยให้ตัวกุยช่ายเราสีเขียวนะคะ เขาจะมีความเขียวความสดนะคะ 2 กิโลแม่อ้อยใส่ไป 3 ช้อนโต๊ะนะคะเราก็จะนวดให้เขาเข้ากันดีนะคะ เราจะเน้นกุยช่ายนะคะ เราจะไม่เน้นแป้งค่ะ ทีนี้เราเอาแป้งใส่ลงไปเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นแป้งมันนะคะ แป้งมันแม่อ้อยใช้ 400 กรัมค่ะ ตัวนี้จะเป็นแป้งข้าวเจ้าค่ะ 200 กรัมค่ะ เราปรุงเครื่องไปด้วยเลยนะคะ แม่อ้อยใส่เกลือลงไปค่ะ เกลือ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ซอสปรุงรส 6 ช้อนนะคะ ทีนี้เราก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ สุดท้ายนะคะ ตามด้วยน้ำมันค่ะ น้ำมันนะคะ เราใช้ 150 ml นะคะ ทีนี้ตามด้วยน้ำนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ แม่อ้อยจะนำไปผัดในกระทะนะคะ เพื่อให้เขาแห้งแล้วเราค่อยมาปั้นเป็นก้อนกันนะคะ นำมาตั้งไฟนะคะ เราจะทำแป้งให้เขาสุกก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราจะปั้นขึ้นรูปเนี่ยเขาจะง่ายค่ะ หอมมากเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าแป้งเขาจะใสนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ย เอาให้หนึบๆประมาณนี้ค่ะ เวลาที่เราขึ้นรูปมันจะได้ง่ายนะคะ โอเค เดี๋ยวจะพักให้เขาเย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำตัวน้ำจิ้มกันต่อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของน้ำจิ้มนะคะ ตอนนี้แม่อ้อยก็เคี่ยวเขาอยู่นะคะ น้ำจิ้มของเรานะคะก็จะประกอบไปด้วยน้ำตาลทราย 6 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสหรือว่าซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ 4 ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชู 10 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ 5 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 4 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เกลือ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราเคี่ยวให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็เพื่อให้น้ำส้มเขากลิ่นแบบ ให้กลิ่นเขาระเหยนะคะ ตั้งไฟแบบนี้เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวปิดแก๊สนะคะ ทีนี้มาเติมพริกลงไปนะคะ พริกของแม่อ้อยใส่ประมาณ 20 เม็ดค่ะ หรือว่าความเผ็ดตามชอบนะคะ ใครจะใช้วิธีปั่นหรือสับก็ได้ค่ะ จิ้มเราก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปทำตัวกุยช่ายกันต่อค่ะ นี้เรามาเริ่มขึ้นรูปกันเลยค่ะ หลังจากที่เราทำน้ำจิ้มเสร็จนะคะ น้อยใช้ใบตองรองก่อนนะคะ แล้วก็ใช้น้ำมันทาค่ะ นี่นะคะ ใช้สกู๊ปตักไอติมนะคะ ใช้สกู๊ปตัวนี้นะคะ มาจุ่มในน้ำมันค่ะ ทีนี้เราก็จัดระเบียบเขานะคะ ทีนี้เราจะเอาน้ำมันมาทาอีกรอบนึงนะคะ เวลานึ่งเขาจะได้ไม่ติดกันค่ะ ตอนนี้หม้อของแม่อ้อยก็เดือดไว้รอแล้วค่ะ โอเค ทีนี้แม่อ้อยจะนำไปนึ่งนะคะ ใช้เวลานึ่งประมาณ 15 นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับกุยช่ายแป้งเปลือยนะคะ นี่นะคะ กุยช่ายจุกๆเลยค่ะ ทำกันไม่ยากนะคะ สามารถทำเป็นอาชีพได้เลยนะคะ พร้อมน้ำจิ้มแสนอร่อยนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมแม่อ้อยจะลงไว้ท้ายคลิปนะคะ เช่นเคยค่ะ ถ้าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงข่าวแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ